โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Monster Hunter World ครับ วันนี้เราจะมาทำภารกิจ ของสมาคม Hunter เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยทำอะไรกินก่อนครับ รู้สึกหิวเหลือเกินตอนนี้ กินปลาแล้วกันครับ กินปลา โอ้ นี่ไม่ใช่ปลานี่มันไก่ ไก่อบซอสน้ำมันหอย แง่ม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  แมวอร่อยนะครับแมว โอ้กินเสร็จเรียบร้อย จ่ายตังค์เขายังเนี่ย เอาละครับ สมาคมฮันเตอร์ให้เรามาหาเจ้าตัว ตัวอะไรครับ เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับ โอเค ชื่อตัวอะไรครับ Tobi Kadachi ครับ จุดอ่อนของเจ้า Tobi Kadachi นะครับ ผมเรียกชื่อมันถูกหรือเปล่าครับ Tobi Kadachi จุดอ่อนก็เหมือนตัวทั่วไปเลยครับ ส่วนหัวจะหนักแล้วก็ส่วนหางครับ ลำตัวก็เข้าครับ แต่เข้าไม่แรงเท่าส่วนหัวกับส่วนหาง ส่วนแพ้ธาตุน้ำครับ3ดาว สายฟ้าไม่แพ้เลยครับ เจ้าตัวนี้ธาตุสายฟ้าเลยครับ สถานะผิดปกติพิษจะติดพิษแรงครับ เจ้าตัวนี้ถ้าโดนพิษเข้าไปแรง โอเคครับ ไปทางไหนดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอไปทางนี้แล้วกัน Tobi Kadachi นะครับ ไหน มันอยู่ตามต้นไม้นะครับ สมาคมฮันเตอร์บอกว่าเจ้าตัวนี้ คล้ายๆกระรอก ออน เอ๊ะนี่ไงครับ เราได้เจอรอยเท้ามันแล้ว Tobi Kadachi นะครับ โอเค เอ๊ะ เมื่อกี้รอยเท้าไปทางไหนครับ นี่ โอ้โห หิ่งห้อยเราเจอแล้วครับ เอาละหิ่งห้อยนำหน่อยสิ หิ่งห้อย หิ่งห้อย นี่เจอแล้ว Tobi Kadachi นะครับ ระหว่างนี้ก็มีอะไรให้เก็บก็เก็บไปก่อน โทบิคุงอยู่ไหนโทบิ ฉันต้องการวัตถุดิบจากนาย ทางนี้ดีกว่าครับ ลองขึ้นไปครับ เพราะเจ้าตัวนี้มันชอบอยู่ที่สูงครับ เราจะลองขึ้นไปก่อนครับ ฟับ นี่ไง ใช่ด้วยครับ สมาคมฮันเตอร์เราให้เราสะกดรอย และตามหา และนำข้อมูลไปรายงานครับ เราเจอร่องรอยแล้วก็เก็บครับทางไหนครับ ซ้ายหรือขวา อ้าวเจอแล้วครับทางซ้าย นั่นหรือเปล่า หิ่งห้อยทำไมเจ้าให้ลงไปข้างล่างล่ะ เราต้องตามหิ่งห้อยไปนะครับ กระโดดลง ฟับ ปาบ ไม่น่าเชื่อครับว่าตกลงมาจะไม่เป็นอะไร เราตามหิ่งห้อยไปครับ ตามไปเอ๊ะเจ้ามุดเข้าไปในนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย เอาละครับตามไปก่อน ไม่เจอสักทีนะครับ กระโดดฟับ แวบ เอ๊ะนี่อะไรเนี่ย ฟับ เฮ้ยเหมือนเดินกลับมาทางเดิมเลยครับ นี่มันอะไรกันเนี่ยปื๊ด เฮ้ย เฮ้ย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  เห็นสิครับ Tobi Kadachi อยู่ไหนเนี่ย นี่ให้ตามหาร่องรอย เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยมีโพรงนี้ด้วยเหรอ อ้าวมันก็มาทางเดิมไม่ใช่เหรอครับเนี่ย ทำไมให้ผมเดินเป็นวงกลมครับ หรือว่า เอ๊ยยังไงเนี่ย ผมงงนะครับ หรือมันเดินเป็นวงกลมครับแต่ผมเดินตามมันไม่ทัน นั่นไง ชัวร์ครับ ชัวร์ครับอย่างนี้ เล่นวิ่งไล่จับแล้วเจ้า Tobi Kadachi ดูครับโอ้โหให้ผมเดิน วิ่งไล่ตามกระโดดไปซืบ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่มันอะไรกันเนี่ย ข้าต้องการเจอตัวเจ้า โทบิ ไง มันเปลี่ยนทางเดินแล้วครับโอ้โหให้เราเดินวน ครับให้เราเก็บไปก่อนเอาละครับนั่นไงเจอแล้วเดี๋ยวครับตัวที่มันจะหนี อ่าน มานี่เจ้าโทบิ นี่ เอาไปก่อนทีนึงมัดจำไว้ก่อน เอาละชาร์จอึสอึส อึส โอเค มานี่โอ้โห นี่ไง ระวังไฟฟ้านะครับสมาคมฮันเตอร์บอกไฟฟ้ามันอึ๊บนั่นไง ผมเลยต้องชาร์จใหม่เลย งงไปหมดแล้วขอล็อกเป้าก่อนฟับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้มันเร็วมากครับ แย่แล้วมึนผมมึน หยุดมึนหายมึนโอเค ชาร์จสึบมานี่ โอเคชาร์จพลังเรียบร้อย ถ้าผมขึ้นมาบนนี้แล้วเจ้านี่จะมาหาไหม ไม่มาครับ ถ้าไม่มาก็เวียงเป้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 ง โอ้โหล็อกหลบฟับ โอเคเสยหน้า ล็อกหลบก่อน เฮ้ยระวังหางมันครับ ระวังหางมัน นี่ไง นี่ ล็อกหลบฟับ โอเควิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ยวิ่งลองวิ่งขึ้นนี่ได้ครับไม่ได้ครับ โดนช็อต ไหน เอ๊ะ เอ๊ะ แย่แล้วสงสัย ผมต้องหา ปาร์ตี้มาช่วยผมแล้ว มึนใจเย็นตื่น ไฟฟ้ามันช็อต ไฟฟ้ามันช็อตโอเคเวียงนี่แน่นี่แน่นี่ นี่ ระหว่างตีไม่สามารถเปลี่ยนทิศได้นะครับ หลบหลบก่อนโอ้โหหลบไม่เคยได้เลย ถ้าไม่ได้ชุดเกราะนี้ผมว่าผมตายไปแล้วครับเนี่ยหิวหน่อยเจ้าแมวน้อย มึนอีกแล้ว มียาแก้มึนไหมเนี่ย ตื่นตื่นตื่น ชาร์จพลัง โอเค เข้าไป หางนี่แหละนี่แน่ ไป ผมขึ้นตรงนี้ได้ไหมปีนฟับฟับฟับปีนไม่ได้ครับ ถลายลงไปล่ะฟืดส่วนหัวต้มต้มตึมตึม โอเคถลายได้นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่มาจำไว้ก่อนโอ้โหผมต้องชาร์จพลังใหม่แล้ว มันจะหนีไม่นะ ไม่นะ เจ้าจะหนีข้าไปไหน มาดิ โทบี โทบี ปัดโถเอ้ย ตามไปครับ อย่าให้มันหลุดกันเอ้ย เฮ้ยมันอยู่แถวนี้ครับมันอยู่แถวนี้เราชาร์จพลังรอเลยเดี๋ยวเราจะสไลเดอร์ลงไปนะครับสไลเดอร์ลงไปฟืด แล้วก็กระโดด ตุ้มตุ้มตุ้มอ้าวมันไม่ได้เหวี่ยงครับหลบก่อน ตีหาง ตีขาก็ได้ โอเค เราจะขึ้นมาก่อนแล้วก็ถลายมา ฟืดแล้วก็ม้วนตัวไม่ได้ครับ ดีเลยเหลือเกิน ตีหางตีไม่โดนอีกครับอ๋อไม่โดนครับ มันไม่โดนเราหรอกชาร์จพลัง เจ้ากิ้งกาเจ้ามาทำไม เราไม่ได้เอากิ้งกา ลงมา เจ้ากิ้งกา ออกสิครับกระโดดลงยังไงเนี่ยทำไมผมกระโดดไม่ลง ผมจะลง ตีไงไปไกลๆขอกระโดดหลบกันครับโอ้โหเอ้ยขอเก็บก่อนเก็บงกครับผมงกฟับ ฟับ โอเค ชาร์จพลังรอครับเราจะมาหาล่าเจ้าโทบินะครับ เราไม่ได้มาล่าเจ้ากลิ้งกลา ฟืบ หมุน ติ้ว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  ครับเรามาแจมครับเราต้องแจมโอ้ยโอ้ยหอนแล้ว หอนแล้วต้องหนีใช่ไหม มาลื่นมาแล้วฟืบ ตุ่มตุ่มตุ่มเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ขยับไปข้างหน้าอย่าช็อตนะ อย่าช็อตนะขยับไปที่หัว จิ้ม จิ้มเอาแล้วกดค้างกดค้างชาร์จพลัง ต่ำ เอาอย่างจิ้มต่อได้ครับจิ้มต่อได้ จิ้มหัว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 โอ้ เฮ้ยโอ้โหผมลืมชาร์จ ชาร์จก่อนครับไม่ถ้าไม่ชาร์จมันจะไม่แรงนะครับ มันดิ้นแล้ว มันดิ้นแล้วผมต้องไปตีมันนี่ นี่ นี่ นี่ตี หลบก่อนฟับโอ้โหหอน เจ้านี่ แหม เก็บอาวุธครับเราต้องวิ่งตาม เฮ้ยผมเห็นของหล่นผมเก็บก่อนครับโอ้โห โอ้โห โอ้โห ลำสำครับ ลำสำครับตามไหมครับก่อนที่จะไปไกลมากกว่านี้ สมาคมฮันเตอร์เรา บอกว่าจุดอ่อนเจ้านี่มัน อยู่ตรงหัวกับหางนะครับ แล้วกำชับมาเป็นพิเศษครับระวังไฟฟ้าของเจ้าตัวนี้ด้วย เอาละครับผมเจอแล้ว เอาละครับชาร์จรอ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะผมได้ยินเสียง ไฟฟ้ามันระวัง ผมชาร์จรอฟับมากระโดดขึ้น นี่นี่ โอเคไม่โดนครับไม่โดน ผมจะยืนเฉยๆแล้วตี นี่แน่โอ้โห โอ้ยผมต้องชาร์จใหม่แล้ว ผมต้องชาร์จใหม่อีกแล้วเอาตีไปก่อน ชาร์จก่อนครับ อาวุธนี้เทคนิคมันคือต้องชาร์จครับ กระโดดนี่แน่ กระโดดหลบฟับฟับ โอเคชาร์จรอหางก็ได้หางก็ได้ หัวนี่แหละโอเค ปีนได้ไหม เน้นหัวครับเน้นหัวหัว หัวเนี่ยแหละหัวเนี่ยแหละครับโอ้โหมันจะลำบากหน่อย น้ำลายเยิ้มแล้วน้ำลายเยิ้มแล้ว ตีไปเรื่อยครับ ตีไปเรื่อยๆ อย่านะอย่านะขอชาร์จพลังก่อน โอเค เป้งเป้งเป้ง จบสักทีสิเจ้าโทบิ เจ้าโทบิ เยี่ยม จบไหมครับ จบไหมครับไม่จบไม่จบใช่ไหม จบไหม จบไหมชาร์จชาร์จแล้วยืนตบยืนตบ โอเค ทำไมมันเป็นอย่างนี้ครับทำไมมันยืนเฉยให้ผมตีครับ ทำไมมันยืนเฉยให้ผมตีครับทางมันจะเหนื่อยครับโอ้โหเยี่ยมมาก เยี่ยมมากชาร์จเลยครับคราวนี้ชาร์จยาว แล้วก็ตำ ตำนี่เอาไหมรวมชุดนี่ นี่ เอ้ยอย่ายุ่งสิเจ้ากิ้งกา เจ้ากิ้งกา ตายไหมตายไหมครับตายไหมครับ เราต้องจัดการมันก่อนที่ตัวอื่นจะมา นี่แน่ นี่แน่เอาละครับล้มใหญ่แล้วหัวเน้นหัวเน้นหัวเอ้ยมันฟื้นแล้ว ทำไมเนี่ย อ๋อหอนใหญ่แล้ว แย่แล้วครับ เอาละครับ เราเก็บกันครับแล้วเราก็ตามไปใหม่ ฮึบ ลองรอยไม่สนใจแล้วครับเราเห็นมันเดินไปเราตามไปก่อน โอ้โหท่านี้ตัวเดียวเรื่องครับคือผมลืมซ่อมอาวุธครับ เอ๊ะอาวุธซ่อมยังไงซ่อมอาวุธก่อนครับท่านผู้ชม Tobi Kadachi มานี่ โอเคเตรียมพร้อมเอา เตรียมพร้อมครับวิ่ง โอ้วิ่งช้ามากครับถ้ามีปีกเนี่ยเอ๊ะผมเจอขี้ <laughs> ขี้เผื่อต้องเอาไว้ทำ เอา กับดักอะไรนะครับเก็บไปก่อนครับ Tobi Kadachi โทบิเฉยๆได้ไหมเราเจอนายอีกแล้วนะ โอเคครับท่านผู้ชมผมเจอแล้ว อ้าวกดผิดอ้าวชาร์จใหม่อีก กดลบก่อนชาร์จก่อนใจเย็นเจ้าโทบิ โอเคฟืบ แล้วเราจะวิ่งไปหานาย เอาไปสู้กันตรงนั้นอีกงานเข้าครับ เราปล่อยให้มันสู้กันไปก่อนครับเรา รอ ครับเราไม่อยากเจ็บตัวนะครับ ไม่นายจะมาหาเราทำไมเนี่ยโอ้ย โทบิหายไปเลย โอ้แย่แล้ว โทบิ มานายต้องมาสู้กับเรา มานี่ เป้ง โอเคนายไปไหนแล้ว นายไปไหนแล้วปะโถเอ้ยเก็บเก็บเก็บวิ่งวิ่ง นั่น โอ้โหนายวิ่งเร็วมาก เอ้ยผมต้องวิ่งตามมันนะครับ เอ๊ะทางไหนเนี่ย ตามหิ่งห้อยครับ หิ่งห้อยรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง นี่ผมเจอมันแล้วเอ๊ะมีแฟลตตรงนี้ด้วย เจ้าโทบิ เจ้าโทบิหางเนี่ยแหละล็อกเป้าด้วยโอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยผมโดนกบช็อตโอ้โหลืมดูอ๋อตื่นตื่นไม่นะ โดนเงียบเลย เมื่อกี้ผมเห็นมีแฟลตอยู่แถวนี้หายไปไหนแล้วอะ เอ๊ะ โอเคล็อกเป้าชาร์จ ไม่นะเจ้าจะเดินหนีข้าอย่างนี้ไม่ได้ เจ้าจะเดินหนีข้าอย่างนี้ไม่ได้ เดี๋ยวก่อนอย่าเวียงตรงนี้ปะโถเอ้ย เจ้าจะเดินหนีข้าอย่างนี้มันไม่ถูกนะ โอเคครับ เล็งยิงยิงเรียกยิงเรียกไว้ก่อนครับ โอเคเราต้องมาสู้กัน โอเค ล็อกหลบ มานี่ มานี่ หอนอีกแล้วหอนที่พลังหาย ให้ตายเถอะเอาครับเราปล่อยให้มันวิ่งไปก่อนเลยครับเราค่อยไปบวก เราจะต้องไปบวกตรง มันขึ้นหัวกะโหลกแล้วแสดงว่าใกล้ครับ เราใกล้ทำสำเร็จแล้วครับ โอ้ตัวนี้เอาเรื่องมานะครับ เราเริ่มเจอตัว แปลกประหลาดขึ้นเรื่อยๆ Tobi Kadachi ไหน ตามไปฮะ เราต้องไป อะไรโอ้ยเป็นแค่เห็ด โทบิเจ้าอยู่ไหน ตามไปครับ อยู่ข้างบนครับ อยู่ข้างบนครับท่านผู้ชม โอเคครับล็อกเป้า ล็อกเป้าแล้วผมชาร์จรอ ผมชาร์จก่อน โอเคระวังครับระวัง นี่นี่นี่ ระวังหมุน ผมต้องชาร์จใหม่แล้ว เอาครับมา โทบิข้าอยู่นี่ ฮึบ ไม่โดนหรอกมานี่ นี่แน่นี่แน่ โอเค ผมล็อกเป้าบางทีก็ ล็อกโดนบางทีก็ล็อกไม่โดนครับ โอเค เจ้าโทบิ ข้าจะตามไปเอ้าทางไหนครับผม คอยงงไปหมดแล้วนี่แน่นี่แน่ มาลงมา ไม่ลงเหรอต้องยิง ยิงให้รู้สำนึกยิงให้รู้สำนึกโอเค ข้าอยู่นี่อ้าวโหเอ้ยเกือบแล้วเกือบทันอยู่ มานี่หลบฟับ โอ้โห เจ้าโทบิทำผมมึนไปหมดแล้ว ผมควรจะ จัดการยังไงดี นี่ไง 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 เอาละครับ น้ำลายไหล ยืน เหวี่ยงเข้าหน้า โอ้โห ล็อกหลบ กระโดด กระโดด ระวังนะครับ ระวังนะครับ เอ๊ะ มันเดินไปเดินมา ผมงง ฟับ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  นี่ไง ตีหัวครับ ตีหัว ไม่โดนอีก โอ้โห โดน นี่ไง นี่ นี่ ไม่โดนหัวก็โดนตัวไปก่อนครับ หรือหางล่ะ หาง โอ้โห รู้งี้ เอาอาวุธที่มันเป็นดาบมาดีกว่าไหมครับ นี่ เอาตัวนี่แหละ ตัวนี่แหละ โอเค โอ้โห เอาเรื่องกันนะครับ เจ้าตัวนี้ Tobi Kadachi แล่ครับ แล่เนื้อ เราได้จัดการมันเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห เอาเรื่องกันนะครับ นี่ดูครับ ตัวเบิ่มเลยครับ อย่างกับกระรอกบินได้ครับ เคยเห็นไหมครับ โอเค ครับ ผมแล่เป็นที่เรียบร้อย ผมได้ทำการล่าเจ้า Tobi Kadachi หลังจากนี้เราก็ต้องไปส่งให้สมาคมฮันเตอร์นะครับ เอาละครับ วันนี้ก็คง ต้องขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม